สวัสดีค่ะทุกคน ไปทุ่งนากันอีกแล้วค่ะ ที่นั่งไม่พอกันจะนั่งนะคะ คุณแม่ก็นั่งในรถเข็นไปเลย มื้อนี้ก็กะว่าสิให้คุณแม่มาเอาลูก มาถึงคือแบบว่าลูกชายนอนเลยนะคะ ตอนแรกก็ว่าจะให้นอนอยู่บ้านนั่นแหละค่ะ ลูกข่อยมันบ่นอนค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องพามานานำ นอนอยู่นาก็นอนไม่ได้ดนดอกพี่น้อง แป๊บๆก็ตื่นจ้อย ระหว่างที่ลูกชายนอนแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะมาทำงานก่อนเด้อ มาหอมหญ้าสักมื้อนึงค่ะ <laughs> ดีนะบรรยากาศก็บ่ค่อยฮ้อนปานใด แม่นบ่
ที่จริงมันก็ร้อนอยู่นะคะพี่น้อง ร้อนมาก นี่จ้ะ ตัดในคันแทนาไปเลยจ้า คือแบบว่าหญ้าในคันแทนาคือแบบว่าเยอะมากอยู่นะพี่น้อง ตัดตรงนี้คือหลายครั้งแล้ว ตัดแล้วตัดอีก ตัดแล้วตัดอีก มันก็ป่งใหม่ ตัดแล้วก็ป่งใหม่ คิดดูสิ ลูกข่อยนี่ย่างอ้อมนาได้ เพราะว่าไม่มีหญ้าเลย เฮ้ย บางมื้อเพิ่นเฮ็ดท่ามาด เพิ่นย่างเบิ่งทุ่งนา ย่างเบิ่งนาว่างาม บ่ธรรมดาเด้ประธานใหญ่ กวาดเสร็จเรียบร้อยก็คุณพ่อเพิ่นก็ไปนั่งถ่าอยู่ในเถียงก่อนเนาะ เมื่อยเนาะค่ะ ผู้เฒ่ากวาดเสร็จแล้วข้อยก็สิมาหอบเด้อพี่น้องเด้อ เป็นผู้หญิงต้องเก่งทุกอย่างสิบอกให้ ส่วนที่จะหอบเอาไปไว้นะคะพี่น้องค่ะ บักไกลหนึ่งเด้อ พอหอบเสร็จได้รอบหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ
ว่าสิแสดงกล้ามดากแน่น้อยๆ คุณพ่อลาวก็หิวข้าวเนาะ เพิ่นว่าไปหาเฮ็ดกับข้าวไป แรกคิดว่าสิพากันไปหาปลาข่อนค่ะพี่น้อง กันอย่างดีอย่างเหมาะ ถ่ายแบบว่าเมื่อยค่ะพี่น้อง ไปบ่ได้ค่ะ ก็เลยต้องไปขี่รถกลับไปเอากับข้าว แล้วก็ไปซื้อปลากระป๋อง แล้วก็ตำส้มมาค่ะ สองอย่างแค่นั้น มาสวบจะมาทันแล้ว ลูกก็ตื่นจ้อย มาถึงคุณพ่อแกก็หอบหญ้าจนแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็ทำท่าอยู่เด้ ไปดนๆ กินข้าวเสร็จค่ะพี่น้องคะ มีเวียกให้เฮ็ดอีกแล้ว เดี๋ยวจะพามาทำข้างบักน้ำเต้าค่ะพี่น้อง คือแบบว่าปลูกแค่ 2-3 วันเองมันขึ้นแล้ว คือแบบว่ามันคือปลูกง่ายแท้สู อันที่เป็นพวกเมล็ดผักนี่ทำไมมันเกิดยากจัง โดยเฉพาะผักชี เป็นคนที่ปลูกไม่เคยมีความสำเร็จสักที แล้วเดี๋ยวครั้งนี้แหละจะทำให้สำเร็จให้ได้ แต่ตอนนี้มาทำข้างน้ำเต้าก่อนเด้อ คือแดดประเทศไทยฮ้อนแฮงค่ะพี่น้องค่ะ แดดมันนอกมันนาฮ้อนฮ้อน ฮ้อนมาก แบบว่าฉันนี่ไม่ได้ทาครีมเลยนะ ส่วนดิฉันก็ขยันสู้แดดซะเหลือเกิน สู้อย่างอื่นจะบ่ว่าดอกค่ะพี่น้อง ถนัดแฮงสู้แดดนี่ รู้สึกว่าข้างตัวนี้ไม่มั่นใจในตัวเองซะเหลือเกินค่ะ ปลายมันสิคะ มันน้อยมาก คนคิดว่ามันจะอยู่ให้ข่อยอีกไหม แต่ข้างถั่วที่ข่อยทำมาแล้วนี่คือแบบว่ามันทนทานมากเลยนะทุกคน คือมันอาจจะยังบ่ทันถืกลมบ่ นี่ค่ะ ทำไปความถนัดของเราเลยจ้า ไม้ๆ บิดเบี้ยวเนี่ยก็ซ่างมันเนาะ ขอให้มันทนทานก็แล้วกัน นี่จ้า ทำสูตรเดินไปเลย เชือกนี่แบบว่าเยอะมากเลยนะคะทุกคน เป็นเชือกที่เขามัดกับฟางเลยค่ะพี่น้อง เวลาให้ควายกินคือแบบว่าเก็บเชือกไว้ได้ประมาณ 2 ถุงปุ๋ย คุณพ่อเพิ่นก็บอกว่าเชือกนี้ตั้งแต่สมัยปีกายมันก็ทนทานมากเลยนะ ข้างผักของเราก็ได้ประมาณส่ำนี้ ทำไม่ได้ดี 100% หรอก ตอนนี้มันค่ำมันมืดแล้ว ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อ พรุ่งนี้เริ่มใหม่จ้า รอดูว่าเราจะทำอะไรต่อนะ แต่ละมื้อแต่ละเดย์ข่อยก็หาแต่เวียกสิเฮ็ดเด้อจ้า